เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าแรงกระฉูดหยุดไม่อยู่ไปแล้วนะครับสำหรับวงการฟุตบอลไทยของเรานะครับกับการที่สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยอย่างบุรีรัมย์เนี่ยนะครับสร้างปรากฏการณ์ขนาดนี้นะครับจักรวาลใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับในฟุตบอล AFC Champions League Elite เจลีกสถานศุภณัฏฐ์ระดับพระกาฬเกิดอะไรขึ้นศุภณัฏฐ์พูดอะไรหลังเกมมีเอฟเฟกต์เยอะขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับพร้อมเรื่องราวอัศจรรย์เพราะว่าทีมสโมสรจากไทยเนี่ยลงแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League Elite แค่ทีมเดียวแต่สามารถไปร่วมจักรวาลใหม่ระดับเอเชียกับเขาได้เกิดอะไรขึ้นมาติดตามกันครับพร้อมเอฟเฟกต์จากอาเซียนนะครับเวียดนามเนี่ยโอ้โหขึ้นเฮดใหญ่สดุดีวงการฟุตบอลไทยรวมไปถึงฝั่งอินโดนีเซียนะครับคิดเห็นยังไงแล้วก็มาเลเซียครับมาดูกันครับอัดหนักอัดเต็มให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยทีเดียวและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เอาใจคอบอลสุดๆ มีนานี้สมัคร TVS Now บอลไทยมีสิทธิ์ลุ้น iPhone 16 Pro Max และ iPhone 16 Pro รวม 2 รางวัล 1-31 มีนาคมนี้เท่านั้นใครสนใจกดลิงก์ใน Description ได้เลยเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นเอฟเฟกต์และสถานการณ์ขนลุกซู่ครับกับจักรวาลใหม่ของจริงครับสำหรับสถานการณ์ของทีมตัวแทนจากประเทศไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับรายการฟุตบอล AFC Champions League Elite ที่ตอนนี้การันตีเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับจักรวาลใหม่นะที่นี้ก็คือในรายการนี้พอเข้ารอบ 8 ทีมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนระบบไปแข่งขันที่ซาอุดิอาระเบียและที่สำคัญนะครับจะมีโอกาส เจอกับสโมสร จาก อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งเอเชียตะวันตกนะครับฝั่งตะวันออกกลางเนี่ยนะครับซึ่งปกติตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยนะครับฟุตบอลรายการนี้เขาจะชิงชัยแต่ละโซนจนคัดเหลือทีมเดียวโซนตะวันออกโซนตะวันตกมาปะทะฝีเท้าในนัดชิงชนะเลิศกันพอมีการเปลี่ยนจักรวาลรูปแบบการแข่งขันใหม่เนี่ยโอ้โหมันระทึกเลยนะครับแฟนบอลไทยหลายคนบอกไม่เป็นไรเข้ารอบนี้แล้วอยากเจออัลนาเซอร์ทีมที่มีคริสเตียโนโรนัลโดอะไรทำนองนี้กันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นน่าระทึกใจแต่ สิ่งที่กำลังกลายเป็นเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจแล้วต้องนำมาเล่าและมาขยายให้คุณผู้ชมฟังครับก็คือประเด็นของกองหน้า ไทยอย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตาณวินาทีนี้นะครับน้องกลายเป็นผู้เล่นประวัติศาสตร์แล้วนะคือถ้าใครเป็น FC หรือว่าแฟนกีกของเจ้าตัวเนี่ยพูดได้เลยครับว่าเฮ้ยศุภณัฏฐ์เหมือนตากับรายการฟุตบอลระดับเอเชียเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เกินไปสำหรับน้องเลยนะคือในเกมนัดล่าสุดนะครับตัวแบงค์เนี่ยได้รับรางวัล MVP เนาะเพราะว่าเป็นคนยิงประตูชัย แล้วก็เรียกได้ว่าสื่อของมาเลเซียเนี่ยประทับใจนะครับเจ้าแบงค์มากนะครับยกเครดิตเลยว่า ศุภณัฏฐ์เนี่ย เป็นนักเตะจากอาเซียนจากประเทศไทยที่เล่นได้อย่างน่าจับตามอง เพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่ามีอิสระในการเล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแถมยังยิงประตูได้อย่างเฉียบขาดอย่าลืมนะครับมาเลเซียเองเนี่ยก็มีอาลิฟไอมานนะอาลิฟไอมานปีนี้ผลงานดีมากในฟุตบอล AFC Champions League Elite ยิงไป5ประตูนะครับการดวลกันของนักเตะรุ่นราวคราวเดียวกันศุภณัฏฐ์อาลีฟเนี่ยมันได้บทสรุปแล้วว่าศุภณัฏฐ์ของจริงศุภณัฏฐ์ของแท้ซึ่งศุภณัฏฐ์ตอบกับสื่อได้อย่างน่าสนใจเขาบอกดีใจมากครับก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆเลยที่สามารถทำให้ผมเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเราซ้อมด้วยกันตลอดเลยรู้ว่าการยืนตำแหน่งจังหวะไหนควรยืนตรงไหนจังหวะไหนไปรับบอลตรงไหนทำให้ผมเนี่ยเล่นง่ายเพราะมีเพื่อนๆคอยช่วยการเป็นนักฟุตบอลหรือนักกีฬาทุกคนอยากทำให้โค้ชมั่นใจในตัวเขาอยู่แล้วซึ่งผมเองอยากให้โค้ชได้มั่นใจในตัวผมมันก็ทำให้ผมยิ่งมีความมั่นใจและมีการเล่นที่ดีขึ้นอีกทั้งยังช่วยบอกในเรื่องที่ผมทำได้ไม่ดีมันเป็นการดีสำหรับผมและเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมโอ้โหตอบโคตรจะดีอะนะครับ เรียกได้ว่าณวินาทีนี้เนี่ยชะตาของศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยนะครับเหมือนถูกกำหนดให้กลายเป็นนักเตะในระดับเอเชียเลยทีเดียวแหละแล้วก็อย่างที่เรารู้เราทราบก่อนที่บุรีรัมย์จะเจอกับยะโฮดารุตาซิมเนี่ยนะครับผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าฝั่งของมาเลเองเนี่ยนะครับพยายามที่จะปั่นข่าวว่าเฮ้ย ศุภณัฏฐ์เนี่ย มีข่าวว่าสโมสรจากเจลีกนะครับทีมใหญ่เลยอย่างคาวาซากิฟอนตาเล่ให้ความสนใจนะซึ่งคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ย เป็นหนึ่งในทีมที่คนไทยรู้จักและผมว่าเป็น FC เยอะด้วยเพราะว่าฟอนตาเล่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยทุ่มเม็ดเงินจำนวนมหาศาลและนะครับดึงชนาธิปไปเล่นนะครับดังนั้นเนี่ยคนไทยรู้จักเป็นอย่างดีแต่อย่างที่บอกครับว่าชะตามันฟ้าลิขิตเจลีกสถานจริงๆครับเพราะณวินาทีนี้แล้วเนี่ย ชื่อของสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่จะเป็นชื่อที่มีแฟนบอลจากประเทศไทยตามเชียร์มากที่สุดโดยเฉพาะในวันที่ 12 มีนาคมนี้เพราะว่าฟอนตาเล่จะเจอสโมสรตัวแทนจากประเทศจีนอย่างเซี่ยงไฮ้เซินหัวครับ ซึ่งแน่นอนนะครับคนไทยลุ้นระทึกมากเพราะว่าเกมนี้มีผลคือคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับดวงแตกบุกไปแพ้เซี่ยงไฮ้เซินหัวถึงบ้านบุกเขายับนะครับเขาสวนเปี้ยงเดียวหายเลยอะไรเงี้ย แต่เกมนี้จะได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับสิ่งที่แฟนบอลไทยคาดหวังก่อนเลยก็คือ ฟอนตาเล่ต้องเอาชนะนะครับทีมเซี่ยงไฮ้เซินหัวให้ได้นะครับไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ตามต้องชนะเพราะว่ามันจะมีค่าสัมประสิทธิ์ที่ส่งผลกับทีมไทยลีกของเราแบบเต็มๆคือถ้าฟอนตาเล่ทำได้เนี่ยนะครับผมพูดได้เลยนะครับไทยเราได้เฮแน่ๆกับโควต้าฟุตบอลเอเชียที่มันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องเล่ากันแบบนี้ครับว่าณวินาทีนี้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับขนาดศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยนะครับใครติดตามรอบ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหแบงค์นี่ยิงประตูในระดับเอเชียบ่อยมากนะในทีมชาติเนี่ยหนึ่งประตูที่ตราตรึงใจผมสุดๆก็คือประตูที่น้องยิงตีเสมอเกาหลีใต้ในบ้านของเกาหลีประตูนั้นคือผมชอบสุดๆเพราะมันสำคัญโคตรๆทำให้การดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกตอนนั้นน่ะสนุกแล้วก็มีโมเมนตัมที่ดีเนาะ อีกหนึ่งประตูที่ผมชอบสำหรับศุภณัฏฐ์ก็คือประตูที่เขายิงใส่อุนซันฮุนได เกมในบ้านบุรีรัมย์นะครับช่วงท้ายเกมน่ะ ประตูนั้นก็โคตรสำคัญนะครับและประตูล่าสุด ที่เกิดขึ้นนะครับที่มาเลเซียที่ซัดใส่ยาโฮเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประตูที่ผมรู้สึกเลยว่า มันน่าประทับใจอะนะครับแล้วก็ตอนที่ผมเห็นศุภณัฏฐ์เจ็บเกมกับยะโฮเนี่ยภาวนาในใจนะอย่าเจ็บนะเดี๋ยววันที่12นี้เขาจะประกาศรายชื่อนะยังไงฟิตให้ทันก่อนเพราะว่าตอนนี้ทีมชาติไทยต้องการกองหน้าระดับพระกาฬซึ่งศุภณัฏฐ์เป็นให้ได้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้นะสำหรับมุมผมนะผมพูดได้เลยครับว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะสำหรับคนดูฟุตบอลไทยอย่างผมที่ เฮ้ยอะไรที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยผมเชียร์หมดนะครับทีมชาติไทยสโมสรจากไทยอะไรต่างแต่มันน่าภาคภูมิใจอ่ะนะครับมันเห็นนักเตะไทยทำได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ต้องให้เครดิตนะครับทางฝั่งตัวผู้เล่นต่างชาติด้วยนะครับที่ช่วยกันเป็นทีมแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จในระดับนี้นั่นเองนะครับหนึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงกันเยอะ มากๆครับคุณผู้ชมคืออันนี้เรื่องนี้พูดถึงกันเยอะมากเลยก็คือ กรณีของสโมสรตัวแทนจากประเทศไทย เหลือจะเชื่อนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้คาดคิดว่า ไทยเราเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้สิทธิ์2ทีมเนาะ ก็คือบุรีรัมย์กับทูแบงคอกแต่บุรีรัมย์เนี่ยเข้ารอบ stage เลยในฐานะแชมป์ไทยลีกส่วนอีกทีมก็คือทูแบงคอกแต่ว่าทูแบงคอกเนี่ยนะครับไป พลาดท่าแพ้กับสโมสรจากจีนในรอบเพย์ออฟแบงคอกก็หล่นมาเล่น ACL Champions League 2 นะครับ แต่ไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าไทยทีมเดียวนะครับในรอบ stage เนี่ยนะครับที่ต้องปะทะกับโอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรดอะไม่ว่าจะเป็นทีมจากญี่ปุ่นเกาหลีจีนอย่างเงี้ยออสเตรเลียหรือมาเลเซียเนี่ย พูดตรงว่าไม่ง่ายนะครับหนทางไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเพราะว่าแข่งในรอบ stage เนี่ย8นัดก็ต้องอยู่ในโซนที่จะเข้าสู่ รอบน็อกเอาท์ให้ได้ก็ทำสำเร็จนะครับแล้วก็พอเข้ามาในรอบ16เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องดวงโชคชะตาด้วยจริงๆเราก็ไม่ได้เจอกับยะโฮหรอกจริงๆเราต้องไปตัดกับทีมจากญี่ปุ่นซึ่งยากเลย แต่ว่าพอมีทีมจากจีนมันถอนไปนะครับเราก็ไปเจอกับทีมยะโฮจริงๆในรอบ stage จบดีกว่าเรานะแต่เราก็นั่นแหละครับฟุตบอลอ่ะมันไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้นะครับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย อันเนี้ย มันเหมือนฟ้าลิขิตทุกอย่างมันกำหนดไว้แล้วนะว่าเฮ้ย เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งกับจักรวาลใหม่ที่ทาง เอเอฟซี เขาจัดขึ้นมานะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยที่ณวินาทีนี้เนี่ยแฟนบอลไทยทุกคนก็ข่างคาดหวังว่าหูไทยทีมเดียวมาทะลุได้ขนาดนี้เนี่ย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ โชคชะตาอะไรต่างๆมันก็มีโอกาสนะที่เราอาจจะได้สะเทือนกับทีมโรนัลโดนะจริงๆผมก็อยากเจอนะผมอยากรู้ว่า ถ้าทีม อย่างบุรีรัมย์เนี่ย เจอกับทีมอัลนาเซอร์ที่เป็นเจ้าบุญทุ่มมีนักเตะระดับหมื่นล้านอย่างโรนัลโดอยู่ในทีมเนี่ย มันจะมันแล้วมันจะสนุกขนาดไหนมันคงกลายเป็นเสน่ห์กลายเป็นชื่อเสียงของวงการฟุตบอลไทยด้วยนะครับคือมันได้อะไรหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่น่าประทับใจแบบสุดๆไปในทันทีคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับมาปิดท้ายกันที่ฝั่งอาเซียนอัปเดตกันหน่อยครับเรียกได้ว่าหนึ่งชาติที่โอ้โหขนลุกสู้เหมือนกันตาเนี่ยลุกเลยครับแล้วก็พูดถึงตัวแทนจากประเทศไทยแบบออกหน้าออกตากันเลยทีเดียวครับผมกำลังพูดถึงเวียดนามครับเวียดนามเนี่ยขึ้นเฮดใหญ่เลยนะเขาบอกแบบนี้เลยว่าศุภณัฏฐ์ สร้างประวัติศาสตร์ให้ฟุตบอลไทยเข้าสู่ ACL Elite รอบ 8 ทีมสุดท้ายโห ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งในชาติที่คลั่งไคล้ศุภณัฏฐ์มากๆนะใครจำกันได้เนี่ยตั้งแต่อาเซียนคัพจนจบอาเซียนคัพเนี่ยเราจะเห็นข่าวที่มีแฟนเวียดนามเนี่ยโดนแฟนไทยหลอกไปเรื่องของการซื้อเสื้อแล้วก็เชิดเงินกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะเวียดนามเนี่ยคลั่งศุภณัฏฐ์มากนะคือเวลาเวียดนามพูดถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยเขาจะพูดว่าเป็นนักเตะอัจฉริยะตลอดอัจฉริยะอย่างงู้นอัจฉริยะอย่างนี้แล้วยิ่งรู้ว่าศุภณัฏฐ์เนี่ยนะครับเป็นคนยิงประตูชัยใส่ยะโฮดารุตซิมด้วยเนี่ยนะครับเวียดนามก็เลยบอกว่าโห บุรีรัมย์สร้างชื่อเสียงให้กับสโมสรในย่านอาเซียนเพราะว่าเป็นทีมเดียวจากอาเซียนเป็นทีมเดียวจากประเทศไทยที่จะไปแข่งขันในเอเชียตะวันตกและที่สำคัญนะครับเวียดนามพูดแบบนี้นะชัยชนะเกมนี้เนี่ยช่วยค่าสัมประสิทธิ์ไทยลีกเนี่ยแซงลีกจีนขึ้นไปรั้งอันดับ3ของเอเชียกันเลยทีเดียวครับปรบมือสิครับรออะไรครับโอ้โหเวียดนามเนี่ยนะครับกล่าวหวานถึงวงการฟุตบอลไทยขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะมีข่าวหนึ่งผมไม่ได้พูดว่าเวียดนามก็เล่นข่าวช็อกอยู่เกี่ยวกับมาดามแป้งเรื่องของสมาคมเนาะแต่ข่าวนี้เป็นข่าวที่ผมเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วยว่าเวียดนามเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับขณะที่ทางฝั่งของอินโดนีเซียครับ กลุ่มคนป่าเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับ วงการฟุตบอลไทย แบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่า อินโดเชียร์ไทยเยอะนะเพราะว่ายะโฮก็ไม่ค่อยถูกกับอินโดสักเท่าไหร่มาเลไม่ค่อยถูกอินโดอ่ะเขาก็แบบโอ้โหหนุนไทยมากซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยอินโดนีเซียบอกว่ามันเปรียบเสมือนแรงบันดาลใจในอนาคตของอินโดนีเซียที่จะ มุ่งมั่นและพัฒนาสโมสรในประเทศตัวเองรวมไปถึงลีกในประเทศตัวเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย สโมสรจากประเทศไทยแล้วก็ลีกของไทยเนี่ยได้สร้างชื่อเสียงแล้วในระดับฟุตบอลอาชีพในย่านเอเชียนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเวียดนามอินโดก็ต้องพูดถึงผู้ที่เจ็บปวดนะครับอย่างมาเลเซียบ้างมาเลเซียนะครับโดย New Straits Times ขึ้นเฮดชัดเจน บุรีรัมย์ฝังฝัน JDT ในเอเชียโอ้โหถือว่าเป็นการขึ้นที่เศร้าใจมากๆนะผมปิดด้วยมาเลเซียเพราะต้องการบอกแล้วก็สื่อสารกับมาเลเซียว่า แม้ว่าพวกเขาจะตกรอบนะแต่ผมก็ยังชอบเกมนัดล่าสุดที่มันมีทั้งความเข้มข้นคุณภาพเกมที่ยอดเยี่ยมบรรยากาศสุดแจ่มฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละครับเราอาจจะเป็นทั้งผู้ชนะและก็ผู้แพ้ในเวลาเดียวกันได้แต่วันที่เราชนะเนี่ยเราก็ต้องให้กำลังใจมาเลเซียเนาะว่ามาเลเซียเองก็ตั้งใจสุดๆแหละสำหรับกับยะโฮดารุสซิมนะพวกเขาไม่เสียสถิติเยอะมากนะในลีกเขาคว้าแชมป์มาแบบรัวๆนะครับหลายปีติดต่อกันในฟุตบอลถ้วยเอเชียเนี่ยเจอกับทีมจากจีนหรือว่าเกาหลีใต้ในบ้านเนี่ยเขาไม่เคยกลัวใครเหมือนกันเนาะแล้วการที่แพ้บุรีรัมย์คาบ้านครั้งนี้มันเป็นการแพ้ ในรอบหลายนัดที่ผ่านมาในเอเชียเลยทีเดียวล่ะนะครับแต่ฟุตบอลนะครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยให้กำลังใจไปด้วยกันครับในอาเซียนนะครับทุกอย่างต้องพัฒนาไปด้วยกันวันนี้ผมดีใจที่สโมสรจากไทยลีกเนี่ยสร้างชื่อเสียงในเอเชียผมเองเนี่ยมีความฝันนะครับอยากเห็น ทีมชาติไทยของเรานะครับที่จะเข้าสู่โหมดทีมชาติไทยแล้วเนี่ยจบเกมนี้ อยากให้ทีมชาติไทยของเราอยู่ในระดับ ที่สร้างปรากฏการณ์ ในเอเชียแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผมยังไม่คิดถึงในระดับโลกนะแต่ในระดับเอเชียเนี่ยมันก็ควรจะถึงเวลาของฟุตบอลไทยของเราบ้างแล้วนะครับที่จะได้กลายเป็นที่พูดถึงนะครับซึ่งในวันที่ 12 มีนาคมนี้นะครับการประกาศรายชื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดประวัติศาสตร์เลยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับเรามาร่วมลุ้นด้วยกันนะครับสโมสรแข็งแกร่งลีกอาชีพแข็งแกร่งมันก็ต้องส่งผลไปถึงทีมชาติไทยของเราด้วยเช่นกันดังนั้นมาจับตาดูให้ดีว่าจะเป็นอย่างไรครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยรวมไปถึงอาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ